สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาร้านกะเหรี่ยงนิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เป็นร้านน้อยๆ นะ อยู่ใกล้บ้านเมื่อก่อนนะ เคยมาตรงนี้นะครับผม
Are you working?
ขนมต่างๆ นะครับผม หน่อมงหน่อไม้อะไรต่างๆ นะครับผม มีครบหมดเหมือนกันนะครับ มีใบกะเพราครับผม พอดีมาซื้อใบกะเพรานะฮะ นี่ก็ใบอะไรนะ ส้มป่อย นี่อะไรไม่รู้นะฮะ นะครับผม โอเคนะ แค่นี้ก่อนเนาะ นะฮะ